หรือโรงเรียนที่โตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับท่านรองบางท่านก็ได้มีการบรรจุ ท่านผอเขตผอโรงเรียนเองถ้าไม่มีโอกาสอย่างนี้เนี่ยพี่น้องเรา ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เจอกันโดยเฉพาะหลายท่านโยกย้ายผมอยู่ที่นี่มานานนะครับ สมัยก่อนผม เป็นรองผอเขต ชลบุรีเขต3ผมก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องเพื่อนครูท่านผู้พบคุณ ICU นะฮะผมก็เข้ามาช่วยกันดูแล จนมาถึงผอ.จินดา นะครับเช่นเดียวกันกับท่านหลายท่านที่จะต้องเป็นเข็มทิศของตัวเองเพื่อก้าวสู่ที่สูงนะครับผมไปจากชลบุรีนี่เองนะฮะ ก็คงให้กลับมาเกษียณที่บ้านนะครับก็เลยส่งกลับบ้านนะท่านผอ.เรียพลเนี่ยผมคุ้นเคยกับครอบครัวท่านเป็นอย่างดีนะครับ ที่
ว่าผมขึ้นมาทำหน้าที่แทนของท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นางสาวธัญนันท์สุภาพรนะครับรักและหวงแหนแผ่นดินนี้เพื่อพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่
ภรและ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ท่าน ที่ท่านผู้บริหารโรงเรียน ทุกๆเขต พี่คิดว่ายังไง เพราะท่านพี่จินดาเนี่ยอยู่ที่นี่มาก่อน เป็นพี่จินดา และเห็นความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียน และเห็นวิถีโรงเรียนมาโดยตลอดดังนั้นก็คือได้ปรึกษาพี่จินดาว่า
ของที่